ครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะฮะเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS กับผมทินนวนิต ตัวเนี้ยไม่ใช่เก้าอี้ธรรมดาท่านผู้ชม นี่คือเก้าอี้รีโมทคอนโทรลครับ ที่ใช้เป็นระบบ simulator ครับ ควบคุมกับรถตัก ระบบไฟฟ้าไร้คนขับ 100% นะฮะ กับแบรนด์ Xcmg ภายใต้รหัส xc968 EV นี่ชื่อรุ่นนี่เยอะมากครับ เห็นไหมมันหัวเก๋งเขาไม่มีคนขับนะฮะ ควบคุมระยะไกลครับ แม่เราเห็นแต่ในหนังครับท่านผู้ชม หนังไซไฟตอนนี้เกิดขึ้นจริงแล้ว ในหัวเก๋งครับ มีแค่หัวเก๋งเบาะแล้วก็พวงมาลัยเท่านั้นเอง ส่วนการควบคุมครับ ควบคุมอยู่ที่จุดที่ผมเริ่มต้นนั่นแหละฮะ ล้ำหน้าไปอีกขั้นนะ ล้ำหน้าแม้กระทั่งตัวรถตักครับ ตัวนี้เป็นไฟฟ้าครับ ไม่มีเครื่องยนต์ ใช้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าครับ 3 มอเตอร์ด้วยกัน ประกอบไปด้วยมอเตอร์ส่วนแรกขับล้อหน้าฮะ มอเตอร์ส่วนที่2ครับ ขับล้อหลัง แล้วก็มอเตอร์ส่วนสุดท้ายครับ ไปขับระบบปั๊มไฮดรอลิกต่างๆนะฮะ เห็นไหมครับการทำงานของเขา ถือว่าตอบโจทย์นะ <laughs> สำหรับคนที่ ต้องการไอเดียในการทำงาน เอาไปต่อยอดธุรกิจครับ นี่นะครับเขาเรียกว่าทำงานที่ออฟฟิศฮะ ตัวเครื่องขับนั้นอาจจะอยู่ที่ในห้องแอร์นะครับ มีจอแสดงผล ร่วมกับ LED บอกทิศทาง บอกตำแหน่ง บอกหมดแล้วฮะ บอกแม้กระทั่งภาระโหลดครับ แหมเห็นแล้วทึ่งนะผู้ชม <laughs> เป็นไงล่ะ เป็นไง ทุกการเคลื่อนไหวครับ ไร้คนขับจริงๆ ภายใต้ธีมงานนะครับ Always Ahead Xcmg 20 OCR นั่นก็หมายถึงว่าการเป็นผู้นำครับในเรื่องของเครื่องจักรครับตลอดเวลา 20 ปี ครบรอบแล้วนะ ตอกย้ำครับอีกครั้งหนึ่ง กับเรื่องของเทคโนโลยี และก็คุณภาพครับกับแบรนด์เครื่องจักร ที่มาจากประเทศจีน Xcmg EV ฮะ สีฟ้าเนี่ย ปล่อยมลพิษเป็นศูนย์ ส่วนในการชาร์จท่านผู้ชมเขาบอกว่าชาร์จเต็มที่อยู่ที่ 8 ชั่วโมงฮะ ได้พลังงานอยู่ที่ราวประมาณ 95-100% ครับ ใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดว่าต้องการเร่งรีบครับ ใช้เวลาประมาณราว 45 นาที ได้ พลังงานอยู่ที่ราว 85% ครับ เพียงพอต่อการใช้งาน 1 วันแน่นอน เหมาะกับงานเหมืองครับ งานท่าทราย และก็ ร้านวัสดุก่อสร้าง รวมทั้ง ร้านที่รับซื้อพืชไร่ นี่ครับอเนกประสงค์สำหรับรถตักนะฮะ ซื้อไปวันนี้ครับไม่ต้องเติมน้ำมันครับ ส่วนค่าตัว เดี๋ยวเราไปพูดกันหลังไมค์ <laughs> เพราะว่าในตัวนี้เขาขายในเรื่องของโน้ตฮาวและก็เทคโนโลยีครับ ใครที่ชอบ ความล้ำๆนะฮะความทันสมัย แล้วก็ อู้มาแล้ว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  ในเรื่องของเทคโนโลยี แล้วก็ลดภาวะโลกร้อนนะฮะ แหมคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ เห็นแล้วตื่นเต้นฮะ คนขับไม่มีเนี่ยกลัวว่าจะพลูมาหาเรา นู่นครับคนขับอยู่ระยะไกลอยู่ครับ 30-40 เมตรได้อยู่ ต้องถามกันแล้วครับว่า control นี่มันสามารถที่ควบคุมได้ไกลแค่ไหน หรือว่าทำงานที่บ้าน แล้วก็ควบคุมรถอยู่ที่ไซต์งานไซต์เหมือง อย่างนี้ก็สามารถที่ลดอุบัติเหตุได้นะฮะเพราะว่างานหน้างานเหมืองนั้นมันมีคำว่าอุบัติเหตุ <laughs> หรือว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นหินกระเด็น หรือว่าดินทรุดก็แล้วแต่เนาะ อันนี้เขาจะลองเล็งเห็นในตรงนี้แหละ ในพื้นที่ที่ไม่ต้องการให้คนเข้าไปเสี่ยงอันตรายครับก็ใช้เป็นเครื่องจักรนี่แหละฮะ โหท่านผู้ชม มันสุดจริงๆอ่ะ มันยังเป็นการยกการเทนะครับทำได้จริงๆเหมือนกับเรา ที่นั่งอยู่บนหัวเก๋งเลย ส่วนทัศนวิสัยในการมองนั้น เขาบอกว่าครอบคลุม 360 องศาแน่นอนฮะ ทำงานพร้อมกับกล้องจอแสดงผลแบบเรียลไทม์ ซื้อไปวันนี้ครับ ไม่ต้องเติมน้ำมันฮะ พร้อมทำงานได้เลย แต่ว่าท่านต้องมีสถานีจ่ายไฟนะ ใช้ไฟฟ้า3เฟสครับ รถค่อนข้างใหญ่ แบตเตอรี่ความจุค่อนข้างเยอะครับ ถ้าเป็นรุ่นเดิมน่าจะเป็น Cat L แหละแบตเตอรี่ของเขา เดี๋ยวเราค่อยไปไล่เรียงกันตัวนี้ด้นสดให้กับทางผู้ชมรับฟังเลย ผมก็เพิ่งมาสัมผัสเหมือนกันครับ มาแล้ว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 แม่รู้ความได้ล่ะไม่มีคนขับเนี่ย เดี๋ยวพี่เขาจะเอามาตรงนี้แหละมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย มันเหมือนเรา เล่นของเล่นอะเหมือนมีจอยสติ๊กสักอันนึง แล้วก็ควบคุมผ่านรีโมทคอนโทรลไป แล้วก็นั่งดูเขาทำงาน แหมทุกการสัมผัสการเคลื่อนไหวฮะ smooth ได้หมดเลย รวดเร็วทันใจครับ โอ้โหเสียงปั๊มนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวไปดูพี่คนขับ อีกครั้งหนึ่งเนี่ยฮะ ทำงานได้อย่างสบายเลย Easy easy control นะครับว่า control ง่ายครับ เนี่ยครับเห็นจอไหม มันจะมีตัว alarm บอกนะซ้ายขวาแต่ว่าหน้าจอที่เราเห็นเนี่ยมันจะ fade ครับ บอกทั้งหมด คนขับอย่างนี้ก็ขับในห้องแอร์สบายสบายเลยครับ ตอบโจทย์จริงๆ ถือว่าเป็นครั้งแรกของเรานะฮะภายใต้แบรนด์ Xcmg กับบริษัท OCR ครับ ที่นำเข้ามาตัวนี้เป็นเครื่องทดสอบเครื่องแรกนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจก็พร้อมที่จะจัดจำหน่ายเหมือนกัน สั่งได้ครับพร้อมขายเลยสต็อกมีพร้อม นำเข้ามาจากเมืองจีน ถ้าถ่ายหน้าจอพอเห็นไหม มันเฟดหน่อยนึงนะฮะ จอตัวนี้จะไม่สู้แสง อ้าวอันนี้ก็ control เหมือนกันเหรอพี่
ไปครับ
อ๋อนึกว่า control ไปนู่น <laughs> ท่านผู้ชมครับคันเล็กก็ control เหมือนกันนะนี่เดี๋ยวพี่เขาจะไป control ให้เราดูอันนี้เราเรียกว่ารถ skid เลยนะ
Skid ครับ skid เป็นรถอเนกประสงค์ครับ
Skid Skid loader ครับ
ก็เปลี่ยนบุ้งกีได้ เปลี่ยนเป็นตัวทำความสะอาดได้
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวขออีกคลิปต่อไป
เปลี่ยนเป็นรถขุดรถเจาะได้
โอเคเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ
เอาเป็นรถ